สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวหนังที่เราเนี่ยต้องรอคอยภาคต่อกันมาเป็น 10 ปีเลย นั่นก็คือ Avartar นั่นเองนะครับ Avartar 2 เนี่ยได้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไปดูมาตอนกลางคืนเลยรีวิวเนี่ยก็เลยลงวันนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าหนังภาคนี้นะครับผมให้ feel เนี่ยเอาจริงก็มีความต่างจากภาคแรกอยู่นะ ผมเองอ่ะต้องย้อนกลับไปดูภาคแรกก่อนที่จะมาดูเรื่องนี้ด้วยเพราะมันห่างกันนานมาก เราก็จำเรื่องราวแบบรายละเอียดยิบย่อยไม่ค่อยได้ แต่จำได้ว่าตอนดูภาคแรกเนี่ยว้าวมากเลยนะครับคือตอนเด็กๆกันหนึ่งเลย หนังยุคนั้นไม่ได้ complex เหมือนหนังยุคนี้นะครับแล้วก็2เนี่ย CG ภาพต่างๆตระการตาเหนือแบบหนังอื่นๆมากๆอ่ะคือมันแบบล้ำยุคในแบบเวลานั้นสุดๆเลยถูกไหมทำให้ Avartar เนี่ยเป็นเหมือนแบบความประทับใจในวัยเด็กของผมเลย ทีนี้เองเรามาดูภาค2เนี่ยอ่ะก่อนจะดูภาค 2 เราย้อนกลับไปดูภาค 1 มาก่อนรอบหนึ่งนะครับ ก็โอเค ถือได้ว่ามาดูตอนนี้เราก็ยังว้าวกับความสวยงามของ Pandora อยู่ถูกไหมทำออกมาได้สวยงามเป็นเหมือนโลกในจินตนาการ ไอ้ภาค 2 ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็เหมือนจะโชว์ตรงนั้นแหละเน้นภาพสวยนั่นแหละ เปลี่ยนจากเป็นแบบป่ากลายเป็นทะเลแทนนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะออกมาเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนที่พูดอย่างนี้แล้วกันนะถ้าถามตัวผมเองนะครับผมแต่ก็มุมมองของเรื่องเนี่ยก็จะต่างออกไป เพราะว่าอย่างมุมมองในภาคแรกเนี่ยเราเริ่มมาจากมุมมองของมนุษย์ก่อนถูกไหมแล้วเราค่อยรู้จักมุมมองของชาวนาวีต่างๆ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็ค่อยดำเนินต่อไปนะครับแต่เอาจริงๆธีมในภาคแรกอ่ะพอผมย้อนกลับมาดูใหม่จนแบบแทบจะลืมเนื้อเรื่องไปหมดละก็จำได้แบบโครงหลักๆนั่นแหละแต่พอมาดูภาคแรกใหม่ผมก็รู้สึกว้าวกับภาคแรกนะเพราะโดยปกติแล้วอ่ะเราจะเห็นธีมเป็นว่าแบบมนุษย์อ่ะโดนเอเลี่ยนบุกถูกป่ะเอเลี่ยนมักจะมีวิทยาการที่สูงกว่ามนุษย์ แต่พอแบบเอ้ยเรามาดูใหม่หนังเขาคิดแบบล้ำยุคดีว่ะเปลี่ยนกันบ้างให้มนุษย์เนี่ยเป็นผู้ล่าแทนนะครับมนุษย์เนี่ยกลายเป็นแบบตัวร้ายอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการล่าอาณานิคมอ่ะมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละเนี่ยเป็นแบบหนังที่โชว์ให้ดูว่าการล่าอาณานิคมเป็นยังไงนะครับแต่เอาจริงๆมันคงจะไม่ได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมา หรือว่ามีแบบโอ้โหการรวมใจต่อสู้ได้เหมือนในหนังหรอกในโลกความจริงเนี่ยแบบผู้ที่มาล่าที่มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าก็มักจะชนะนะครับก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นเหมือนในหนังอะแต่แบบเอาในหนังอะมันเน้นความหวังถูกไหมเน้นแบบปลุกใจอะมันก็จะมีความแบบ element หนังอะเข้ามาอยู่ด้วย แต่เราก็แบบไม่ได้ติดอะไรก็ดูเพลินๆสนุกดี เป็นเหมือนแบบหนังล้ำยุคที่แบบพล็อตอาจจะไม่ได้แบบซับซ้อนมาก แต่ก็เน้นแอคชั่นเน้นสนุกเน้นดูง่ายแล้วก็เน้นภาพสวยนะคือความรู้สึกภาคแรกที่นี้เองพอมาภาค2เนี่ยมุมมองของเราอ่ะมันเริ่มมาที่ชาวนาวีแทน แล้วก็เป็นแบบมนุษย์อ่ะกลับมาบุกอีกครั้งนะครับตรงนี้เองเนี่ยให้ feel ของผมเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเราดูหนังเอเลี่ยนอยู่อะแล้วแบบมีมนุษย์เป็นตัวร้ายอะคือแบบเราชินกับความเป็นชาวนาวีนะเราเป็นเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว เป็นหนังของชาวนาวีที่ทำมาประมาณนั้นมากกว่าก็คือแบบเริ่มมาก็เป็นแบบเอเลี่ยนเลยทุกอย่างเป็นเอเลี่ยนเห็นอีตัวหน้าตาเหมือนมนุษย์เนี่ยเป็นตัวร้ายนะครับซึ่งโดยปกติคนหน้าตาเหมือนมนุษย์มักจะเป็นตัวดีอันนี้มันกลับตาลปัตรกันนะครับแล้วก็พล็อตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีความแบบซับซ้อนอะไรเท่าไหร่ แต่ก็จุดที่น่าสนใจมีอยู่ก็คือ มีความ remind อะไรต่างๆเนี่ยถึงภาคแรกค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เรารู้สึกเฮ้ยตรงนั้นนี่หว่าตรงนู้นนี่หว่าตรงนี้นี่หว่ามันก็เป็นแบบความรู้สึกอิ่มเอมใจดีนะที่แบบเราจำตรงนั้นได้เอาจริงๆผมจำได้เพราะว่าผมเพิ่งดูมาใหม่นั่นแหละมันก็เป็นรายละเอียดต่างๆที่แบบย้อนไปถึงภาคแรกเนี่ยมีใส่มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เน้นความสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับมาแบบสูตรเดิมเลยคือเน้นความสวยงาม CG จัดเต็มอะไรแบบนี้ส่วนไอ้เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่าแม่งก็แบบเส้นตรงอะแต่ก็มีความ complex มาหน่อยนึงเรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับผมแต่แบบโดยรวมมาถ้าเทียบความซับซ้อนของหนังกับแบบหนัง Marvel อย่างเงี้ยกับ Black Panther Eternal หรือว่าเป็นแบบเอา Avenger Infinity War อย่างเงี้ยมันก็แบบมีความซับซ้อนที่คนละเลเวลเลยแต่อันเนี้ยมันก็เน้นดูง่ายไงคือแบบโถถ้าต้องมาเครียดอีกกูจะไป appreciate ความสวยงามของ CG ได้ยังไงนะครับก็ถือได้ว่าคุ้มค่าตั๋วผมบอกเลยว่าไปดูหนังเรื่องนี้คุ้มเพราะมันคุ้มค่ากับการแบบจ่ายเงินแค่ค่าตั๋วหนังอะแต่ได้ดู CG ระดับท็อปอะยังไงก็คุ้มนะครับผมคือเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ดูออกมาสนุกอิ่มเอมแล้วก็มันแต่ตรงเนี้ยความมันผมอาจจะบอกนิดนึงติงนิดนึงว่าในใจผมอะแบบกะแล้วว่ามึงต้องมันกว่านี้ต้องแบบซัดกันนัวกว่านี้แต่โอเค แค่นี้ผมก็โอเคแล้วเพราะผมอะรู้สึกว่าเราชอบความสวยงามของหนังอะเราไม่ได้ไปเน้นที่แบบว่าการต่อสู้อะไรเท่าไหร่นะครับผมฉากต่อสู้ผมอาจจะให้แค่แบบ7เต็ม10อะไรแบบนี้หรือว่าแบบ 6.5 เต็ม10ด้วยซ้ำแต่ความสวยของแบบการทำ landscape อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปเลย10เต็ม10นะครับผมเนื้อเรื่องก็อ่ะ บล็อกบัสเตอร์อ่ะ7เต็ม10นะครับผมโดยรวมแล้วอาจจะให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10นะครับคะแนนที่นำโด่งเด่นทุกเรื่องไปเลยเนี่ยคือ CG แล้วก็การสร้างโลกของแพนดอร่าขึ้นมาในแบบว่าโซนที่เป็นโซนทะเลเนี่ยผมรู้สึกกูอยากไปอยู่ในทะเลแบบนั้นจังมาดูแบบน่าอยู่จังอะไรแบบเนี้ยนะคือหนังแม่งเน้นแต่โชว์ทะเลเลยอะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยแบบโดยรวมเนี่ยคิดว่าคุ้มอะไปดูเนี่ยคุ้มแน่ๆแหละได้ดูความสวยงามตระการตาในจอใหญ่ๆยังไงก็คุ้มคราวนี้เองผมแบบเห็นหนังเรื่องนี้แม่งเน้น CG ไงผมเลยลองไปดูแบบ Screen X มาที่แบบพารากอนตอนแรกจะไปดู IMAX แล้วแต่แบบอยากลองอะไรใหม่ๆ Screen X อะแม่งจะเป็นจอที่แบบว่าด้านขวาด้านซ้ายของโรงอะแม่งจะเป็นจอไปด้วยเว้ยก็คือแบบทำให้เราเหมือนแบบโอ้อยู่ในโลกแม่งเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ออกมาโอเคนะรู้สึกว่าแจ๋วดีเหมาะกับหนังเรื่องนี้ดีถึงแม้ว่าแบบโอเคภาพในจอด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสว่างเท่าหรือแบบไม่ได้แบบมีรายละเอียดอะไรเท่าแต่แบบก็เข้าใจได้เพราะว่าถ้าทำสว่างหรือว่ามีรายละเอียดเท่าเนี่ยมันจะดึงสายตาคนไงคือตรงนั้นเป็นเหมือน ambient เฉยๆแล้วก็ดูจอกลางเนี่ยผมเอาว่าออกมา work อะรู้สึกว่าแบบไอจอแบบเนี้ยคือเหมาะกับการดูหนังที่แบบเน้นภาพเน้น CG อะไรแบบเนี้ยคือนี้บอกก่อนว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์แค่ไปดูมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนฟังกันด้วยนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยให้ Avartar 2 อยู่ที่8เต็ม10นะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยแต่ถ้าถามว่าควรไปดูในโรงไหมผมบอกไว้เลยว่านี่เป็นหนังที่ควรไปดูในโรงมากๆเพราะเราจะได้แบบ เห็นรายละเอียดตระการตาแบบจัดเต็มนะครับผมถ้าแบบดูจอที่บ้านนะเนื้อเรื่องมันได้เหมือนกันแหละแต่แบบว่าความอลังการหรือว่าเสียงเสริงอะไรมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างใครดูมาแล้วเนี่ยก็มาลองคอมเมนต์บอกเรากันด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ